การสืบพันธุ์เป็นสมบัติอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ที่เป็นชนิดเดียวกับพ่อแม่ จากรุ่นสู่รุ่น รุ่นที่เกิดใหม่เจริญเติบโตขึ้นจะสามารถสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งแบบไม่อาศัยเพศและแบบอาศัยเพศต่างเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์ใหม่ ทั้งนี้เมื่อเซลล์มีขนาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจำเป็นต้องมีการแบ่งเซลล์ เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวของเซลล์ ด้วยเหตุนี้การแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ให้มากขึ้น นักชีววิทยาถือว่าเป็นการสืบพันธุ์ของเซลล์ โดยทั่วไปเรามักจะพบว่าสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ส่วนใหญ่ ทั้งพืช สัตว์ หรือคนนั้นจะมีการเติบโตขึ้น เราเคยสงสัยกันไหมว่าการเติบโตขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร หากเราสังเกตง่ายๆ พบว่าการเติบโตของสิ่งมีชีวิตจะแตกต่างจากการที่เราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง แล้วลูกโป่งเริ่มพองขึ้นเรื่อยๆ หรือการที่เราสูบลมเข้าไปภายในห่วงยางที่แบนอยู่ แล้วห่วงยางนั้นเริ่มพองตัวแข็งขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งมีชีวิตจะเติบโตขยายขนาดได้ด้วยวิธีใด เราต้องย้อนกลับมาที่องค์ประกอบพื้นฐานที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจำเป็นต้องมี นั่นคือเซลล์ ฉะนั้นหากจำนวนเซลล์ของสิ่งมีชีวิตตัวใดตัวหนึ่ง หรือต้นใดต้นหนึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้น เราก็จะสังเกตเห็นว่า สิ่งมีชีวิตนั้นมีการเติบโต หรือมีขนาดที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง สิ่งมีชีวิตจะเพิ่มจำนวนเซลล์ในร่างกายได้อย่างไร นักเรียนคงทราบแล้วว่า เซลล์ของสิ่งมีชีวิตสามารถเพิ่มจำนวนได้ด้วยการแบ่งเซลล์ เราจะพบเซลล์ที่กำลังมีการแบ่งเซลล์ได้ที่ไหนบ้าง สำหรับพืช เราจะพบบริเวณที่กำลังมีการแบ่งเซลล์ได้ที่บริเวณที่มีเนื้อเยื่อเจริญ เช่นที่ปลายยอด ที่ตาใบ หรือตาดอก หรือที่ปลายราก ส่วนในสัตว์นั้น ช่วงเวลาที่เราจะพบการแบ่งเซลล์ได้มาก คือในช่วงการเจริญระยะต้นของเอมบริโอ หากเราศึกษาเนื้อเยื่อที่กำลังมีการเติบโตในบริเวณต่างๆ เช่นที่ปลายราก เรากลับพบว่าเซลล์ทุกเซลล์ไม่ได้มีการเจริญอยู่ในระยะเดียวกัน บางเซลล์อาจกำลังมีการแบ่งเซลล์ ในขณะที่บางเซลล์ยังไม่มีการแบ่งเซลล์ แม้ในกลุ่มเซลล์ที่กำลังมีการแบ่งเซลล์ แต่เซลล์เหล่านั้นก็ไม่ได้มีการแบ่งเซลล์อยู่ในระยะเดียวกัน เนื่องจากเซลล์ของร่างกายจะมีการแบ่งเซลล์สลับกับช่วงระยะเวลาที่ไม่มีการแบ่งเซลล์ เราจึงเรียกวงจรที่เซลล์มีกิจกรรมสลับกันนี้ว่า วัฏจักรเซลล์ หรือ cell cycle ซึ่งภายในเนื้อเยื่อที่กำลังมีการเติบโต จะมีวัฏจักรเซลล์เกิดขึ้นหลายรอบต่อเนื่องกัน ในช่วงระยะเวลาที่เราไม่สามารถสังเกตเห็นการแบ่งเซลล์ เราจะสามารถสังเกตเห็นเซลล์มีการเติบโต โดยมีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ที่ได้ภายหลังการแบ่งเซลล์เสร็จใหม่ๆ เนื่องจากในช่วงนี้เซลล์มีการสะสมโมเลกุลต่างๆในไซโทพลาซึม เราเรียกช่วงนี้ว่าช่วงอินเทอร์เฟส ส่วนในช่วงที่เราสามารถสังเกตเห็นการแบ่งเซลล์ได้นั้น เรียกว่าช่วง division phase ซึ่งในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งในนิวเคลียสและในไซโทพลาซึม ในช่วงอินเทอร์เฟส แม้ว่าจะศึกษาผ่านกล้องจุลทรรศน์ ก็ไม่สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น ซึ่งแท้จริงแล้วจะมีกิจกรรมในระดับโมเลกุลเกิดขึ้นในเซลล์หลายอย่าง ดังนั้นเราจึงแบ่งช่วงอินเทอร์เฟสเป็น 3 ช่วงย่อยๆ ตามกิจกรรมในระดับโมเลกุลที่เกิดขึ้นได้แก่ ช่วง G1 phase ช่วง S phase และช่วง G2 phase ช่วง G1 phase เซลล์จะมีการสังเคราะห์โมเลกุลหลายชนิดสะสมในไซโทพลาซึม เช่นเอนไซม์ที่จำเป็นจะต้องใช้ในขั้นตอนต่อไป ในช่วงนี้จึงทำให้เกิดการเติบโตของเซลล์ ในช่วง S phase เป็นช่วงที่เซลล์มีการสังเคราะห์เฉพาะสารพันธุกรรมหรือ DNA การสังเคราะห์ DNA เกิดขึ้นโดยอาศัย DNA โมเลกุลเดิมเป็นแม่พิมพ์ หรือ template ซึ่งเรียกวิธีนี้ว่า การสังเคราะห์แบบกึ่งอนุรักษ์ หรือ Semi-Conservative Replication โดยการสังเคราะห์แบบนี้ทำให้ได้ DNA โมเลกุลใหม่ 2 โมเลกุล ที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกัน และเหมือนกับ DNA โมเลกุลเดิมที่เป็นแม่พิมพ์ด้วย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ได้ DNA ใหม่ 2 โมเลกุลที่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการจับคู่จำเพาะเจาะจง ระหว่างเบสอะดีนีนกับเบสไทมีน เบสกัวนีนกับเบสไซโทซีน ด้วยวิธีการดังกล่าว เมื่อจบ S phase จะได้โมเลกุลของ DNA เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของระยะ G1 ส่วนโมเลกุลของ DNA ที่เดิมเป็นสายเกลียวคู่ 1 เส้นนั้น เมื่อจบ S phase จะได้เป็น double helix 2 เส้นที่ยึดติดกันอยู่ โดยที่ DNA ทั้งสองเส้นนี้จะเหมือนกัน และเหมือนกับ DNA โมเลกุลเดิมที่เป็น template อีกด้วย สำหรับช่วง G2 phase ซึ่งเป็นช่วงที่เซลล์เตรียมให้มีโมเลกุลต่างๆที่จำเป็นให้พร้อมสำหรับการแบ่งเซลล์ในช่วง Division Phase ในช่วง Division Phase ที่มีการแบ่งเซลล์นั้น จะเกิดการแบ่งทั้งที่นิวเคลียสและที่ไซโทพลาซึม โดยเซลล์จะมีการแบ่งนิวเคลียสเป็นอันดับแรกก่อน จากนั้นจึงแบ่งไซโทพลาซึมในลำดับต่อมา โดยปกติการแบ่งนิวเคลียสจะมีวิธีการแบ่งที่แตกต่างกัน และได้เซลล์ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน 2 วิธีได้แก่ ไมโทซิส กับไมโอซิส การแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสนั้นจะเกิดขึ้นกับเซลล์ร่างกายเพื่อให้เกิดการเติบโต และเพื่อทดแทนเซลล์ที่เสื่อมสภาพและตายไป เช่นการแบ่งเซลล์ของเซลล์ผิวหนังเพื่อทดแทนเซลล์เดิม สำหรับการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิส จากเดิม 1 นิวเคลียส จะได้นิวเคลียส 2 นิวเคลียสที่เหมือนกัน และเหมือนกับนิวเคลียสเริ่มต้นด้วย การแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิส จะพบเฉพาะในกระบวนการผลิตเซลล์สืบพันธุ์ ทั้งในพืชและสัตว์ หรือจะเกิดขึ้นเฉพาะกับเซลล์ที่จะเจริญเป็นเซลล์สืบพันธุ์ หรือ germline cell โดยการแบ่งนิวเคลียสแบบนี้ จะทำให้ได้นิวเคลียสที่แตกต่างกัน และแตกต่างจากนิวเคลียสเริ่มต้นด้วย เมื่อมีการแบ่งนิวเคลียสเกิดขึ้นจนกระทั่งจบกระบวนการ จึงจะมีการแบ่งไซโทพลาซึมซึ่งทำให้กระบวนการแบ่งเซลล์เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ โดยสรุปกล่าวได้ว่าเซลล์จะมีกิจกรรมสลับระหว่างช่วงที่มีการแบ่งเซลล์กับช่วงที่ไม่มีการแบ่งเซลล์ซึ่งเราเรียกวงจรที่เกิดขึ้นสลับกันเช่นนี้ว่าวัฏจักรเซลล์หรือ cell cycle ช่วงที่เซลล์มีกิจกรรมการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นนั้นจะเรียกว่าช่วง division phase ซึ่งจะเกิดการแบ่งทั้งนิวเคลียสและไซโทพลาซึม ส่วนช่วงที่เราไม่สามารถสังเกตเห็นการแบ่งเซลล์ได้นั้นจะเรียกว่าช่วง interphase ซึ่งสามารถแบ่งย่อยได้เป็น 3 ช่วงได้แก่ G1 phase S phase และ G2 phase ซึ่งในแต่ละช่วงย่อยๆเหล่านี้จะมีการสังเคราะห์โมเลกุลต่างๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสังเคราะห์สารพันธุกรรม DNA ใน S phase ด้วยวิธี Semi-Conservative Replication ทำให้หลังจาก S phase เซลล์จะมี DNA 2 โมเลกุลที่เหมือนและติดกันอยู่ รวมทั้งมีปริมาณ DNA ที่เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เมื่อเทียบกับ G1 phase การแบ่งนิวเคลียสมี 2 วิธีได้แก่ ไมโทซิส กับไมโอซิส ไมโทซิสจะทำให้ได้นิวเคลียสใหม่ที่เหมือนกันและเหมือนกับนิวเคลียสเริ่มต้น ซึ่งเราจะพบได้ในการแบ่งเซลล์ร่างกาย ไมโอซิสจะทำให้ได้นิวเคลียสใหม่ที่แตกต่างกัน ทั้งยังแตกต่างจากนิวเคลียสเริ่มต้น ซึ่งจะพบในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ คำที่ควรทราบเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรเซลล์ได้แก่ cell cycle หรือวัฏจักรเซลล์ Division Phase หรือช่วงที่เกิดการแบ่งเซลล์ Interphase หรือช่วงที่ไม่เกิดการแบ่งเซลล์ G1 Phase S Phase G2 Phase Semi-Conservative Replication Nuclear Division หรือการแบ่งนิวเคลียส Cytoplasmic Division หรือการแบ่งไซโทพลาซึม ไมโทซิส ไมโอซิส